อืม
สลักไว้แล้วตัวใดคะซี่ให้เบิ่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งนะ
นะคะ
เอออันนี้ก็เดือนเดียวกันล่ะนี่
พี่น้องเขาไปได้ก็ได้
เจ็ดสี่บ่
เออ นี่เดือนเดียวกัน
เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งบ่
สามสี่เจ็ด
มันเป็นสามเด้
เอาสามบ่
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดสองหก
มีตัวใดแน่นี่
เออ
กับ
สองหกเก้าบ่
สองหก
เออสองหกเก้านี่
เก้า
อันนี้ก็ห้าห้าสามบ่
มันเป็นเลขตัวสองตัวตัวนี้มันเป็นเลขสองตัว
เลขอะไร สองสองหกเก้า
เออ
หนึ่งหกเก้าบ่เนี่ยสลักไว้อยู่ต้น
เออ
อันหยังก็ใกล้
ตัวตัวนี้มันเลขมงคลเฮา
ต้นไผ่เนาะ
อืมเลขมงคลที่เลขที่เป็นมงคลในวันที่หนึ่งมีเลขอะไรบ้างครับ
ให้เพิ่นทายตัวเลข
เลขมงคลนะครับ
โอ้ ตัวเลข
เขียนเขียนเป็นไงไทย
เพิ่นเขียนตัวเลขไว้คือตัวนี้
บอกตัวที่เราเล่นบอกหนึ่งศูนย์เนี่ยว่าจำไม่ได้หนึ่งศูนย์
นะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
ห่วย
เอ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขที่
มันคือ เดี๋ยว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 
เนี่ย
เพิ่นเขียนให้อีกที่หนึ่งเนาะคะเนาะ
ก่อน
บอกว่าอันฝันน่ะจำไม่ได้น่ะ
ปู่ฤาษี
มันหายไปเลยเดี๋ยวบังทางนั้นเดี๋ยวก่อน
อย่าบังอย่าบัง
อย่าบังอย่าบัง
มันศูนย์สามเลย มันเลยศูนย์สามตัวอยู่เฮ้ย
โอ้นางเล่งนางเล่งตัวเลขอยู่ไสเนาะ
ม่วนมองกองอย่างนี้มันหายแล้วนี่มันบ่ปองไหนมันนั่งกองไหน
เอานั่งไหมนั่งไหมจ้ะ
อืมเดี๋ยวนั่ง
เร่งเร่งเร่ง
กินเรื่องขนาดนั้นเลยอ่ะ เร่งเลย
รับตาลงให้เบิ่งเลยไม่ไม่มีแต่ตัวขอบ
เล่งเลขอยู่ต้นไผ่บ่เนี่ย มีแต่ตัวของบ่ซั่น้
โอ ย
ภาษาขอมบ่อันนี้
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นมันนั้นมันสามพูดโอ้ยมันบองกองอย่างงามป้องอยู่เลยนี่
ปู
สามหยัง
ฟองนี่
มันนี่บ่เห็น
สามศูนย์ม่อนงองคอง
สามศูนย์ว่ะ
อืมสามศูนย์
อืม
เมื่อนั้นตัวบักใหญ่ได้แมันบ่ค่ะ
เออมันปองบ่มีแนวบังหรอกมีแต่วงของมันเองต่างหากมันอยู่ทางใด
ได้
แต่มือนี้ยังบ่เห็นแม่นบ่ค่ะ
บ่เห็น โอ้เหล็กมันออกอยู่ปองนี่แต่มีแต่ว่าอยู่มันมีสามสิ
ตัวใดแน่ค่ะ ปู เห็นตัวใดหมุนหม่องของ
โอ้ยเห็นแต่เลขศูนย์
เห็นแต่เลขศูนย์อยู่ใน
อืมเห็นแต่เลขศูนย์โอ้อย่างงามเหมือนกัน
อยู่ในต้นไผ่บ่ค่ะ
เออนี่เป็นปองมันเป็นปองมนแต่มันสามปอง
ค่ะ
มันก็สิสามศูนย์
สามศูนย์เอาเขียน
เออ เออ
สามศูนย์ เขียนหน่อยเขียนตัวใหญ่ๆ
สามสองสามศูนย์
สามศูนย์เด้อ
เปิดกระปุกออกมาแล้ว
เปิดกระปุกออกมาเพิ่น
เห็นโตมองกล้องสามศูนย์
ไว้สูบยาแล้วนี่
โอ้
อืมกระป๋องยา
กระปุกที่กันละท้อนละ
อืม
จักหน่อยก็ต้มกาแฟตัว
อืมนั่นก็เลี้ยวเบิ่งไปแล้วหมอก
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไฟละหมดละ
ปู่ฤาษีว่าเห็นสามศูนย์โตมอง
ม่งงองคอง
กล้องอยู่พี่น้อง
สามศูนย์
สามศูนย์ที่เราเห็นเบิ่ง
อันอยู่กอไผ่เลขหยังเนี่ย
หลายโตจำบ่ได้ มันหลายโต
เอาแต่สามศูนย์นี่บ่
มันไล่ไปรถมันก็ได้
เด้เพิ่นกำลังจดอยู่
ผู้เขามักซื้อตัวใดก็ให้เขาซื้อเอา
อืม
ฝันอยู่บ่ปู่
อืม
ฝันบ่บ่ฝันบ่ฮึฝัน
ผู้ฤาษีอย่าง
วันแต่ว่าจำว่าได้
ปู่ฤาษีต๋อง
สอง
แต่ว่า แต่ว่าเสียงโชคดีเอาบ่งถูกคู่เทียเรียนสองเทียสามเทีย
ก่อไผ่นะบ่ปู
นั่นเหรอโกโก้นั่น
เลาะ
โกโก้
กก
อันนี้ก็ไปเอาถือมาสิบเอ็ดนี่
โคนคอย
อืม
พระองค์นี่ว่าที่เลี้ยงเขาให้แต่ว่าถือก็ที่เลี้ยงหัวสองหัวบนบัดนี้บ่เลี้ยงเขาเพไปหมดเลยนี่
โอ้
บ่ได้มาจังหวัด
หมายความว่าเลขเขา
สิบเอ็ดนี่กาฬสินธุ์ก็บอกเขาเด้
ค่ะ
มันมาเผาผีอยู่บันดอนนี่ไปเผาผีเลยไปเห็นมันเลยบอกมันซื้อแต่สิบเอ็ดสิบสองหอด
ค่ะ
ขึ้นไปหอดสิบสี่เด้อซั่นแล้วก็ถอยบ่ต้องไปอื่นซั่น
ค่ะ อ๋อ ตอนเลขมันออกสิบสี่นะบ่ปู
ออกสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ออกสิบเอ็ดบอก
บอกสิบเอ็ด
อ๋อ บอก
คนเดียว
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
สิบเอ็ด
ซื้อสิบเอ็ดหอดสิบสี่แล้วบอก
หนึ่ง
อืม
อ๋อ สิบเอ็ดหอสิบสี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สี่หาง
หอยมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งสี่นะบ่
อืม
มันออก ออก
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งช่วงนั้นน่ะ
มันออกสี่หนึ่งหนึ่ง เขาสามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ปูเลขที่กอไผ่เอาตัวไหนเนี่ยครับนี่
ฮะ
เลขที่กอไผ่นี่
เห็นมองกล้องอะตัวใดปู
ก็ไผ่สามศูนย์
ปูจำได้บ่ครับ ตัวใดเนี่ยครับ
นี่ว่าจำไม่ได้จำไม่ได้
บออยู่ต้นไผ่ไหม
เออ
สามสี่เจ็ด
เขียนได้
สามสี่เจ็ดแล้วกับ
สามสี่เจ็ด
อันใดหนึ่ง
สองหกเก้า
สองหกเก้า
โอ้โอ้โอ้เออสองหกเก้า
ไอ้หยังเอกแกะ
สองหกเก้า
แล้วก็ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
เออ เลขมงคลนั่นก็ที่เป็นมงคลในวันที่หนึ่งหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เออเลขที่เป็นมงคล
เอาแม่นจำได้ตัวละ
ตัวไม้ไปแล้วบ่เนี่ย
เออจำได้อยู่เลยเนาะ
อันนี้ลงอันนี้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วหนึ่งหกเก้า
อืม
เอาบ่
แต่แค่รอบแรก
เลขที่เป็นมงคลหรือที่ซื้อลอตเตอรี่หรือที่ซื้อเลขสามโตวนั่น
อืม
เดี๋ยวแบ่งกันไปอย่างที่
เอามีแต่เลขสามตัวไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
ตัดเอา
สองตัวจะมีอยู่สามศูนย์ตัวเดียวหางเดียวเอาเขียนเร็วๆเอามาให้โชว์พี่น้องจักหน่อยเบิ่งตัวเลข
เดี๋ยวได้รอแป๊บหนึ่งนะเด็กปูฤาษีตองนะครับ
หัวห้ามใส่กุ้งศูนย์
ครับเน้นๆบ่
แม่นบ่
เออ
ครับ
เออสามสี่เจ็ดสองหกเก้าตัวเออนั่นหนึ่งหกเก้าเลขอันนี้เลขมงคล
เอาหันมาทางนี้บัน
อันทางพี่แม่
ปู
เออ นั่น
นี่ละ
เออปู่ฤาษี
อาจารย์เออนี่อาจารย์
อันอันอันนี้มันที่
ครับ
แสนห้าห้าสามล่ะ
โอ้ขาดห้าห้าสามบ่ครับ
ลืมเขียน
เออห้าห้าสามเด้
โอ้มีห้าห้าสามอีกตัวหนึ่ง
นี่ฮะ
เอออันนี้เลขอันนั้นมันเป็นเลขที่เราเสี่ยง
นะครับเนาะ ฮะ
โชค
โชค
เลขโชค
อ่า เลขเสี่ยงโชค
เลข
ขอ
โอ้เลขเสียงโชค
เสี่ยง
ขอเขาเ
โอ
โชค
คยข้อเขาได้
เล
โอ้ห้าห้าเก้าเคยขอได้
ที่โตได้
อืมเขาอยากกินเหล้าดองยาก็
ห้าห้าสามเหรอครับ
ห้าห้าสาม
แต่งให้เขากิน
ห้าห้าสาม
อ๋อ
เขาถือแล้วก็แต่งให้เขากินเขากินพูนพูนใหญ่พุ่นก็ถือหลายเที่ยวบองเที่ยวนั่งบองเอาขี้เถ้าโพตากันหมดละ
เป็นแตง
เขานี่เป็นไผปู
ฮะ
เขาเป็นไผค่ะ
เซียว
เสี่ยว
ผีเซียว
เป็น
ผีเสี่ยว
ผี
ผีบ่
บอกฝรั่งก็มีฝรั่งไปบ้านมาท่านมา
เซียว
โอ้
โอ้ผีดิ
ปูมีเซียวเป็นผี
อืม ว้ายมันมาโผล่ขึ้นเกียบตายแล้วเจ้าของ
เป็นฝรั่งพร้อมนะคะท่านผู้ชม
อ๋อเป็น
ไม่ใช่กันจังแล้วขี้เถ้าอีกแล้วไปท่าย
เอา
ปีปีต่าง
เอาที
บัตรถือ
ศาสตร์ผมเนาะ
ถือท้ายบัตร
โอ้
มันบ่ท่านโดนไว้สองมือ
ถือว่า
ครับ
หรือสามมือมันมาทื่นขึ้นว่าอยู่ในมุ้งไผเอาขี้ดินมาย่องตาคุณว่ามื่นก็บ่ได้
หันมาทางพี่แหละค่ะ
หันข้างหน้าออกมาพี่
โอ้ จ้ะ
ก็จะเห็นครับ
มาเด้อ
ขยับหน่อยไปอ่ะ
เอา
มันไล่เอาเท่นี่
อืม
ปิดตัวหนังสือข้างล่าง จับขอบขอบปู
กูจับขอบหลังเอิญนั้น
เออนั่นแหละครับ
เอาเอา
เอาบานี่พี่น้องแคบได้แคบเด้อนี่
ไล่เบิ่ง อืม
ปู่ฤาษีตองโค้งสุดท้ายแล้วศูนย์สามสามศูนย์ตัวเน้นตัวใดปู
หลายกล่องเออ FC
ฮะ
เน้นตัวใด
เน้น
ไอ้วงกลมตัวไหนครับปู
มักมักตัวใด
สามตัวเนี่ย
ที่สุดนี่
เสียกินแคนสามตัวนี่ปู
สามตัว
ตามโตมักตัวไหนมักสุดสุด
อืม ว่าเลขมงคลหมดแล้ว
โอ
หนึ่งหก้เก้า
สาม
หนึ่งหก
บ่ค่ะ
หนึ่งหก
เก้า
เออหนึ่งหก
เก้า
หนึ่งหก
เก้า
นะครับ เดี๋ยวจะวงกลม
เก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
ให้เด้อครับเด้อ
เออหนึ่งหกเก้าเลขมงคล
เดี๋ยวนะครับปู ยืมคาดยาเดี๋ยววงกลมให้เลขปูมัก
หนึ่งหกเก้า
เออหนึ่งหกเก้า
เลขปูมักหนึ่งหกเก้า
อ้าว
เอาบานพี่น้อง
เลขมงคลบ่ปู
อืม อ่ะปูหันเหมันเดิมเมื่อกี้นี่อ่ะ
เออเลขมงคลเลขที่เป็นมงคล
ครับ
ในวันที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่ง
เบิ่งอีกเทียหนึง
เม
เม
ครับพี่น้อง
ษาเนาะครับเนาะ
ษา
เออ วันที่หนึ่งเมษา
เอาแคบได้เฝ้าแคบพี่น้อง
เอาแก้วเฝ้าแคปนะครับ
ทายโดนบ่ได้
ปูคนกับบ่ไฮได้โตนะครับเด้อสองตัวศูนย์สามสามศูนย์นะครับสามตัวสามสี่เจ็ดสองหกเก้าเลขมงคลหนึ่งหกเก้าเลขชี้บอกบ่ครับหนึ่งห้าห้าสามนะครับ
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสามเลข
เลขเสียงโชค
เลขเสียงโชค
เออ
อ๋อเป็นเลขเสียงโชค
เลขพี่บอกเลขอย่างเลขพี่บอกมาบอกเลขโม
เลขเซียวค่ะ
บอก เลขเสี่ยวเสี่ยวบอก
พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวเลข
เลขเที่ยวเนี่ยละมูนี่ละมูไปขอต้องเขาเนี่ยห้าห้าสามเนี่ย
ห้าห้าสาม
โอ้ห้า
ห้าห้า
เออ
สาม
สาม
เอิ้นไปหมดละอยู่ใส่อยู่ใส่เอิ้นไปโฮมกันหมดบอกกันหมด
ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ด้วยครับเด้อ
ครับอ่ะใช้
จุดวันจุดยาดูดมากเที่ยวมากดูดยาคุยกัน
ใช้วิจารณญาณ
เซียว
ค่ะ
ไปเอาสามทุ่มกว่า
นี่ สามทุ่มกว่าไปเอาแม่นบ่ค่ะ
เออเขาไปนั่ง
ก็ไปนั่งอยู่ณอยู่ในปราสาทเลยบ่จ้า
อยู่นะ โอ้ยในป่าในพ่นพอละ พ่นบางใดนี่ก็ไปเดี๋ยวมันอยู่แต่น้ำพ่น
ค่ะ
เขาคุยนำภาษาเหมือนเราบอกผม
อืม
คุยธรรมดานี่บอก
คุย
ธรรมดา ธรรมดากัน
ภาษาอีสานนี่บ่ปู
เออภาษาอีสานน่ะมีไทยกับไทย มีลาวกับลาวไปนั่น
ฝรั่งก็มีบ่
เออฝรั่งก็มี
คือสื่อสารกัน
หมู่ที่มันมาตายอยู่ในนี้ มันจะอยู่นี่หมด
เพิ่นเพิ่นบ้าจังไหนเนี่ย้เวลาคุย
โอ
ปูฟังเข้าใจอยู่บ่ค่ะ ภาษาฝรั่ง
ฮะ
ปูเข้าใจอยู่บ่เพิ่นเว้าฝรั่ง
มันก็มาอยู่ไทยโดนมันก็เว้าคือเฮานี่ละ
โอ้ เจ้าค่ะ
อืม
อยู่ไทยดนเนาะครับเนาะ
เออมันอยู่ไทยโดน
อยู่ไทยดุน
มันก็เว้าภาษาเฮานี่แหละ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นเลขของปู่ฤาษี
ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมของคุณซีเดอร์นั่นแหละปูสีสอง
ตองนะคะเนาะ ศูนย์สามสามศูนย์สามสี่เจ็ดสองหกเก้าแล้วก็หนึ่งหกเก้าค่ะ
ก็อยู่ตรงตามอะไรของปราชานะครับเนาะ
แถวยโสเขา
แล้วก็อย่าลืมห้าห้าสามงวดหนึ่งเมษาสองห้าหกหก
แถวยโสแถวสุรินทร์นั่นเขาก็มาเรื่อย
บอปูโอ้เพิ่นมาดุเป็นบ่ค่ะ
เออมาดู
อืมอ่ะ
เพิ่นมาคุยกับปูจังไดครับ
พวกแม่ซี่กับแม่ซี่ก็คือกันก็บ่ได้
ที่มามาจากสุรินทร์
อ่ะ
มา